ว่ากันว่าพระร่วงรางปืนรุ่นนี้สุดยอดพิธีการจัดสร้าง สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโค คุย.โวเรื่องพระเครื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีพระดีปีลึกๆพิธีการจัดสร้างสุดยอดอีกหนึ่งรุ่นที่จะมาแนะนำ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับ เขาเรียกพระร่วงรางปืน หลังฉัตรจออุ จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันครับ นี่นะครับเป็นพระดีๆพิธีใหญ่ๆนะครับ ปีลึกๆที่น่าเก็บสะสมเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกพระร่วงรางปืนนะครับ พระร่วงรางปืน หลังฉัตรนะครับ หลังฉัตรจออุนะครับ นี่นะครับ หลังฉัตรจออุ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์พระร่วงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์พระร่วงนะครับ พิมพ์ด้านหลังก็จะนี่นะครับ จะเว้าเป็นแอ่งเป็นอ่ารางปืนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ฉัตรนะครับ นี่นะครับบทฉัตร แล้วก็จะมีอักษรย่อนะครับ จออุนะครับ จออุ ข้างล่างนี่จะเป็นเหมือนคล้ายเส้นรัศมีที่ของดวงอาทิตย์นะครับ จะเป็นเส้นๆแผ่ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับพระร่วงรุ่นนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพระร่วงที่พระมหากษัตริย์สร้างนะครับ เป็นพระมหากษัตริย์สร้าง โดย ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ได้เสด็จเททอง เททองเป็นปฐมฤกษ์ในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับ ที่วัดนะครับ มกุฏกษัตริยารามนะครับ เป็นพิธีหนึ่งร้อยปีของวัดมกุฏกษัตริยารามนะครับ นี่นะครับ โดยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ได้เสด็จเททองหล่อพระเป็นปฐมฤกษ์นะครับ ในวัน วันอังคารที่สามนะครับ วันอังคารที่สามตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบ นะครับ เวลาประมาณนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ โดยมีพระเกจิชื่อดังทั่วประเทศไทยนะครับ ร่วมนั่งปกอธิษฐานปลุกเสกนะครับ อาทิเช่น หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ หลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเจียงนะครับ วัดเจริญสุขาราม หลวงพ่ออั้นวัดพระญาตินะครับ หลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ ธิราชนะครับ แล้วก็ พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ก็มาด้วยนะครับ พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ ก็มาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสายกรรมฐานนะครับ สายกรรมฐานนี้หลังจากที่เททองสร้างพระเสร็จก็จะมีการอ่าก็เรียกพุทธาภิเษกอีกสามวันสามคืนนะครับ พุทธาภิเษกสามวันสามคืนก็จะมีเกจิสายกรรมฐานอย่างเช่น พระอาจารย์ฟั่นนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล หลวงตามหาบัว หลวงปู่บุญมาวัดป่าสารวันนะครับ ที่มาปลุกเสกนะครับ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาผ่องนะครับ เนื้อที่จัดสร้างก็จะมีเนื้อทองคำประมาณ เจ็ดสิบสี่องค์นะครับ มีเนื้อเงินหกร้อยเจ็ดสิบสี่องค์ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ประมาณแค่ ห้าพัน องค์เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงแบบนี้ประมาณแค่ ห้าพัน องค์เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็น่าเก็บสะสมมากๆนะครับ รุ่นนี้ นี่นะครับ พิมพ์ทรงหน้าตานะครับ คมชัดสวยงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ความคมชัดลักษณะพิมพ์นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็นี่นะครับ เป็นร่องรางปืนแล้วก็ นี่นะครับ เป็นชัด จออุเป็นขีดเส้นๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็รัศมีตรงนี้นะครับ เป็นเส้น พลิ้วแบบสวยงามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียก เขาเรียกพระร่วงนะครับ พระร่วงหลังฉัตรจออุนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อ่ามาดูมาตัดกันนิดนึงนะครับ มาตัดก็ อันนี้ฝั่งทางด้าน อ่าซ้ายมือของเรานะครับนี่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับร่องนี้นะครับ ตัดแล้วก็จะมีเป็นขอบเนื้อปิ้นเนื้อเกินขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าดูตรงขอบตรงนี้ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับไหลลงมาก็จะเป็นตัดแบบฟันเฟืองตัดทีเดียวขาดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นรอยฟันเฟืองทีๆ ถ้าฝั่งทางด้านขวามือของเรา นะครับ นี่นะครับ ตัดแบบชัดๆนะครับ ฝั่งขวามือของเรานะครับนี่ครับ เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่อง นี่นะครับ ตรงกันชัดเจนแบบนี้นะครับ ค่อนข้างเด่นนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือของเรา เมื่อตัดนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ พระร่วงนะครับ พระร่วง ที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ เขาเรียกพระร่วงหลังฉัตร จออุนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ สุดท้ายคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ